ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไง ก็อยู่กับปัจจุบันแล้วเขียนให้อนาคตดีกว่า พี่คริสกับ KristSingto มาแล้วครับผม WriteYouAgain เขียนรักครั้งใหม่ จะลองดูนะว่าครั้งนี้เขียนยังไงนะครับ
จริงไหม
ไม่จริง
อดีตคือสิ่งที่บ่งบอกตัวตนของเรา ถ้าจริง ผมก็ใช้ชีวิตมา10 กว่าปีแล้ว โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นใคร
จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนไข้สูญเสียความทรงจำตั้งแต่เกิดไปนะครับซึ่งความทรงจำส่วนนี้อาจจะกลับมาหรืออาจจะหายไปตลอด
อ๋อ
ไม่สามารถบอกได้ครับ
อ๋อคือเขาไม่มีความทรงจำเลยใช่ไหมเขา
กูตัดสินใจแล้ว กูจะเลิกเขียนงานสักพัก แล้วกูว่าจะกลับไปอยู่บ้านหลังนั้น บ้านที่กูเคยอยู่ตอนเด็ก
มึงเขียนงานไม่ออกอยากจะพักสมองอ่ะกูเข้าใจนะเว้ยแต่มึงคิดว่าที่นั่นจะมีอะไรรอมึงอยู่งั้นเหรอ
ๆ มันก็อาจจะทำให้ความทรงจำของกูกลับคืนมาก็ได้
นาย มึงกลับมาแล้วเหรอ
นี่เราเคยสนิทกันเหรอ
นี่ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว ความทรงจำยังไม่กลับมาเลยเหรอ
อุ้ย
งั้นกูจะช่วยให้มึงจำทุกอย่างได้เอง
อันนี้มึงเหรอ
feel healing มาแม
แหวน มึงแหวน่ ไม่น่าโตเลยวะ
เอาพี
มึงว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ยกูเปลี่ยนไปเยอะไหมวะ
่อย่าแกล้งเพื่อน
ไม่นะสำหรับกูมึงไม่เปลี่ยนไปเลย มึงรู้ไหม
โห
กูดีใจมากแค่ไหนที่ได้เจอมึง
ทำไมอะ
ก็เพื่อที่มึงจะไม่ได้เป็นแค่ความทรงจำของกูไง
ตัวละครพี่สิงโตน่าจะรักตัวละครของพี่คริสมากๆอ่ะ feel แบบรักไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปอ่ะ
ตกลงตอนนั้นเราเป็นอะไรกันวะ
อะไรสำคัญกับมึงมากกว่าล่ะ อดีตหรือว่าปัจจุบัน
กูก็แค่อยากจำตัวเองให้ได้อะมึงรู้ไหมว่ามันทรมานแค่ไหนอะที่กูไม่เคยรู้จักตัวเองเลยอะ
แล้วถ้ากูที่มีความทรงจำทุกอย่างอะแต่ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย มันไม่แย่เหมือนกันเหรอวะ
เข้าใจเข้าใจทั้งคู่เลย
แล้วถ้าจากนี้ไปจนตาย กูก็ยังจำอดีตไม่ได้
มึงก็เขียนขึ้นใหม่ดิ มึงอยากให้เรื่องของมึงเป็นยังไง มึงก็เขียนมันขึ้นมาใหม่
ไม่ใช่แค่เรื่องของกูหรอก เรื่องของเราต่างหาก
Healing มาก Healing vibe มากดูคิดว่าถ้าดูเรื่องนี้จะเป็น feel บอกว่าแบบ รู้สึกดีขึ้นในชีวิตที่แบบว่าวุ่นวายและแบบคลอนเครียดอะทุกคนแบบว่า ดู vibe แบบ <tsk> มันดีอะมัน vibe มันสบายอะทุกคนแบบ ไม่ว่าอดีตจะเป็นยังไง ก็อยู่กับปัจจุบันแล้วเขียน ให้อนาคตดีกว่า อย่าอยู่กับอดีต บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้คือลึกมากทุกคน แต่มัน healing มากมัน healing มากจริงๆฝากเรื่องนี้นะครับผมเขียนรักครั้งใหม่นะครับผมถ้าใครชอบก็รอดูปีหน้านะครับผม